พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมติดตามความคืบหน้าคดีสำคัญ คดีห้างเพชรทอง เค ทู เอ็น ตั๊ก-เบียร์ และธาดาโกลด์ ใบหนาด รวมถึงกรณีการดำเนินการขายตรงของบริษัท The Icon Group กรณีที่พบว่าทำผิดจริง ได้มอบหมายให้พลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้ควบคุม สั่งการสืบสวนสอบสวน โดยคัดเลือกพนักงานสอบสวนที่มีความรู้ความชำนาญ และประสบการณ์เข้าร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อดำเนินคดี และมอบหมายให้ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และกองบัญชาการตำรวจนครบาล และตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า สั่งการพนักงานสอบสวนในสังกัด สนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการสืบสวนสอบสวนแก่คณะทำงาน ด้านสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจ สั่งให้รวบรวมสถิติข้อมูลเกี่ยวกับคดี เพื่อนำมาวิเคราะห์ กำหนดมาตรการหรือแนวทางป้องกันปราบปรามอาชญากรรม นอกจากนี้พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐยังได้เดินทางไปยังกองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อเปิดศูนย์ประสานงาน ดูแลผู้เสียหายที่มาร้องทุกข์ด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ สำหรับประชาชนที่ไม่สะดวกเดินทางมาร้องทุกข์ สามารถติดต่อได้ทางสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ซึ่งรับแจ้งเหตุให้กับผู้เสียหาย และส่งข้อมูลทางคดีให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพื่อทำการสืบสวนสอบสวน ตลอดจนรับแจ้งข้อมูลข่าวสาร หรือเบาะแสจากประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรามองได้ว่ามันเข้าข่ายธุรกิจขายตรง หลอกขายสินค้า หลอกลงทุน มันมีความเป็นไปได้ครับ มั่นใจว่าจะมีความผิดในบางข้อหา แต่ถ้าโดนหมดก็เอาให้หมด คนที่มาไลฟ์สดโชว์โชว์สินค้าแล้วช่วยโฆษณาเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่านี่คือผิด ถ้าความผิดปรากฏนะครับ ก็จะออกหมายเรียก ถ้าพบการกระทำผิดด้วยก็แจ้งข้อหา เดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยอัครเดชเนี่ยเร่งรัดดำเนินการเรื่องนี้ครับ ข้อมูลที่ปรากฏว่ามีการขู่เอาชีวิตกันอะไรกันนะครับ ก็อยากจะให้มาให้ข้อมูลกับตำรวจ เราพร้อมที่จะดูแลท่าน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะใช้ขีดขีดความสามารถของตำรวจที่มีในด้านเทคโนโลยี สืบหาตัว คนที่ขู่ด้วยวิธีต่างๆ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เป้าผมอะคือเอาเงินคืนผู้เสียหายให้ได้ ส่วนการดำเนินคดีดำเนินไป ไม่ช่วยใครทั้งนั้น ไม่ต้องมาวิงวอน ไม่ต้องมาขอความช่วยเหลือ เดี๋ยวผมเองเนี่ยก็จะยกหูคุยกับเลขาปปงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านได้รับความเสียหายมาก ดังนั้นเราต้องเข้าสู่กระบวนการหยุดความเคลื่อนไหวในเส้นทางการเงินให้ได้ก่อน